ตีสิบเดย์เสาร์นี้ แดนแพตตี้ควงคู่กันมาเผยปมความรัก ที่ทำให้แพตตี้ต้องเสียน้ำตา
พอแล้ว อะไร
โอ้ย
พอ
พอแล้ว เดินมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรต้องจับมือไม่โอ้งง
กลัว
แต่สิ่งหนึ่งเลยคือที่ติดจริงๆคือ คุณพี่แดนของเราเนี่ยบ้างานด้วยหรือเปล่า เลยทำให้การแต่งงานเลยแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหรือเปล่า
จำได้ว่าคือไม่ได้เข้าห้างเลยค่ะไม่เคยได้เดินเข้าห้างเลยคือถ้าเจอกันปุ๊บแค่ไปกินข้าวข้างบ้านหนูแถวบ้านหนูเนี่ยแล้วก็แยกย้าย
นี่แหละนี่แหละคนบ้างานที่เขาว่านะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมโอ้คุณน่ะ
ทั้งคู่เนี่ยคุณแม่ของแพตตี้ไม่ปลื้มใช่หรือเปล่า
ใช่ครับจริงๆคือถึงเวลาที่เราจะต้องแสดงความจริงใจซะหน่อยนะครับกับครอบครัวครับครอบครัวของน้องเขาอะไรเงี้ยครับเขาก็นัดทานข้าวกันที่
ซะหน่อย
ค่ะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ไปกันแบบครบครอบครัวเขามีพี่สาวอีก2คนแล้วมีคุณแม่ก็นั่งอยู่ๆแป๊บหนึ่ง ที่บ้านเขาคนอื่นอ่ะพี่น้องเขาก็ซิบกันเองอ่ะแล้วเดินออกไป หายไป ทิ้งไว้ให้ผมกับแม่นั่งวิ้งวิ้งฟังเสียงไม้ไผ่กับน้ำกระทบกันต๊อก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 วิ้งไงเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะทำตัวยังไงวะ
เหลืออยู่2 คน
เรา มองหน้าแม่บอกว่าแม่สั่งอะไรทานก่อนไหมฮะ
ชวนแม่กินข้าวเลย
ปรากฏว่าแม่ก็แบบมองหน้าผมแล้วจิปากใส่แบบ อย่างเงี้ยใส่หน้าอย่างเงี้ย แล้วก็แบบทำไมต้องเป็นเธอด้วยวะ แม่พูด
เรามี กล่องสุ่มนะครับนี่
ซึ่งคุณอาเคยสั่งแพทรู้คุณอาเคยสั่งกล่องสุ่ม
ใช
เป็น่สุ่มกางเกงในหญิงมา
หอมชื่นใจ
แดนเลือกลองดูซิว่าในนั้นมีอีกหลายอย่าง
ต้องหาที่มันยากๆอันนี้
อุ๊ยอันนี้สบายเลยนะ
ไม่เอามันสบายสบายไม่เอาดีกว่าอันนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะเหมาะ อันนี้เหมาะว่า น่าจะคิดไม่ออกอ่ะ